คุณรู้ไหมครับ แบรนด์ยันฮีที่ใครๆก็รู้จักมียอดขายกว่า พัน ล้านบาท ซึ่ง partner คนสำคัญคือคุณนุ้ยปิยรัตน์อุดมชาติ จากบริษัท Evolution Skin เริ่มจากการเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองในตลาดนัดช่วงนั้นขายดีมาก พี่นุ้ยนำกำไรไปลงทุนกับการเซ้งเพื่อปล่อยเช่า แต่สุดท้ายเจ๊งจนหมดตัว
ตอนนั้นคิดอยากจะฆ่าตัวตายด้วย
ประกอบกับยอดขายช่วงนั้นเริ่มลดลง พี่นุ้ยจึงต้องสู้แบบหมาจนตอก
ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเราไม่มีหน้าที่จะแบบไปเจอกับญาติเรา มันก็เลยต้องสู้แบบหมาจนตอกอะ
ช่วงนั้นได้เห็นกระแสออนไลน์ใน Facebook จึงมาเป็นตัวแทนแบรนด์ต่างๆ สร้างยอดขายกว่า สิบ ล้านบาทจากการทำโฆษณาใน Facebook และได้เริ่มผลิตแบรนด์เซรั่มสลายฝ้ากวาดรายได้กว่า ร้อย ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปี พี่นุ้ยได้รับโอกาสเป็น partner กับโรงพยาบาลยันฮี สร้างยอดขาย พัน ล้านบาทภายใน สอง ปี ผมจะพาทุกคนไปดู เจ็ด สมการแห่งความสำเร็จของพี่นุ้ยยันฮี จากแม่ค้ามือสองกลายเป็นนักธุรกิจพันล้านทำอย่างไรติดตามชมคลิปหน้านะครับ